พระหลวงปู่ทวด วัดช้างให้เนื้อว่านรุ่นแรก พิมพ์ชลูดปี 2497 พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลาง 2497 สามารถแยกออกได้ดังนี้ 1. พิมพ์กลางมีลูกตา 2. พิมพ์กลางใหญ่ 3. พิมพ์กลางหน้าใหญ่ 4. พิมพ์กลางลึกหน้าโหนก 5. พิมพ์กลางลึกหน้ากลม 6. พิมพ์กลางอกแฟบ และ 7. พิมพ์กลางชลูด องค์ที่เพื่อนๆชมอยู่ณขณะนี้ กรรมวิธีการสร้างพระเนื้อว่านในสมัยโบราณ เริ่มจากการนำว่านวิเศษต่างๆมาบดให้ละเอียด โดยจะใช้ครกหินตำให้ละเอียด โดยพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 ได้ระบุการสร้างพระไว้ดังนี้ พิธีกดพิมพ์พระเนื้อว่านมีขึ้นณวัดช้างให้ โดยมีชาวบ้านและพระภิกษุช่วยกันตำว่าน ด้วยมือโดยใช้ครกตำ ขณะตำว่านจะต้องท่องคาถาที่พระอาจารย์ทิมระบุไว้ด้วย สำหรับแม่พิมพ์หลวงปู่ทวดที่ได้จัดทำขึ้นจากยางครั่งสีดำนั้น จากข้อมูลหลักฐานต่างๆกล่าวกันว่าน่าจะมีเบ้าพิมพ์มากกว่า 16 เบ้าพิมพ์ แต่ก็ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน พิธีปลุกเสกในครั้งนั้นมีขึ้นเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2497 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เวลา 12.00 น.เมื่อทำพิธีปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ใส่ไว้ในบาตรพระให้ประชาชนเช่าบูชา โดยไม่กำหนดจำนวนเงิน สุดแล้วแต่ความศรัทธาของประชาชน สำหรับส่วนผสมของพระเนื้อว่านมีส่วนผสมดังนี้ 1. ว่าน108 2. ปูนขาว 3. กล้วยป่า 4. ผงขี้ธูป 5. คราบไคลสถูปเก่าที่บรรจุอัฐิของหลวงพ่อทวด 6. แร่ 7. ดินกากยายักษ์ 8. ดอกไม้แห้ง 9. น้ำพระพุทธมนต์ และส่วนผสมอื่นๆอีกมากมาย พระหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางชลูดที่เพื่อนๆชมอยู่ขณะนี้ ได้มีการลงรักปิดทองมาแต่เดิม แต่ด้วยจากมีการใช้ทำให้รักและทองบางส่วนหลุดล่อนออกไปเกือบหมด ทิ้งร่องรอยรักและทองเก่าไว้ให้เพื่อนๆศึกษาเพิ่มเติม